เรามีถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่อยากมาแนะนำละกันเพราะว่าตัวหญิงเองนะคะก็เพิ่งได้ใช้เพิ่งได้ใช้นะประมาณสามสี่วันนี่ปูอะค่ะปูอะปูอคืออะไรปูอะนะคะเป็นสินค้าที่ช่วยในเรื่องของรักแร้ อะวันนี้น้องหญิงนิรมนคนสวยจะมีการโชว์ด้วยจ้าถ่ายโชว์ถ้าเราถ่ายโชว์นี่เฟซบุ๊กจะปิดปิดปิดไลฟ์สดเราไว้อะจริงๆแล้วเราเราเป็นคนที่ใช้จริงนะคะกับผลิตภัณฑ์ตัวตัวใหม่นี้ชื่อว่าปุ๊นะคะหนึ่งหลอดเนี้ยใหญ่มากเลยนะคือ50 ml ใช้ได้ นานเลยก็ว่าได้ประมาณเกือบสองเดือนเลยเนาะถ้าท<ช>าแค่รักแร้อย่างเดียวนะอ่ะพี่หญิงใครใช้ได้บ้างบอกมาใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยคนที่มีปัญหาพวกรักแร้ดำกินตัวเหม็นอ่ะใครเหม็นเดี๋ยวด,วยดวยมเหมอนอุ้ยไม่เหม็นอ่ะเพราะว่าใช้ปัว <ไข S 1> <laughs> ตั้งแต่ใช้ปัวนะคะไม่ได้ใช้โอออนเลยค่ะพี่เพนใช่ใช่พี่เพนชิคิพี่เพน เอาปัวไปใช้เลยใครนะที่มีปัญหานะพวกรักแร้ดำนะข้อศอกดำขาหนีบดำนะคะหรือคนที่แบบมีกลิ่นเต่าแรงๆอะ่ะคือบางทีเราไม่รู้นะว่าเราอะ่ะเป็นคนกลิ่นเต่าแรงเออแต่เราไม่รู้หรอกว่าคนข้างๆเราเขากำลังจะเป็นลมแล้วเฮ้ยไม่ใช่จริงๆเราจะต้องเช็คตัวเองนิดนึงนะคะว่าตอนเนี้ย กินตัวเราอะมันเป็นยังไงแต่หญิงแนะนําเลยถ้าใครที่มีปัญหาพวกนี้ค่ะปัวค่ะปัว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 จำชื่อนี้จริงๆแล้วตอนนี้ใกล้จะแบบวันแห่งความรักกันแล้วนะออถ้าสมมติว่าแบบบางทีสาม,มีไม่กล้าบ,บอกทําไงดีวะแต่ว่าจริงๆแล้วสาม,มีก็แบบเขาเกรงใจเ,ออเราอยู่น,<อ>นะตอนงใจอยแต่ถ้าหากว่ามีมีของสีสวยใช้อยู่อะแบบว,ว่าใช้แล้วต่อให้แนี้ ใช่เต่าหายแสงแกงคขาต้านอะใช้แล้วดีมากเลยขอบคุณรีวิวจากคุณพี่โอ๊ตนะคะของดีก็เลยเอามาบอกต่อสำหรับสาวๆหรือหนุ่มๆหรือใครที่มีปัญหาแบบที่เราบอกตะตุ่มดำก็ช่วยได้นะคะทาได้นะและที่สำคัญแผลเป็นใช่ไม่ไดเว่านะแต่ว่าถ้าเราอยากจะแบบทารอยแผลเป็นอ่ะคือตอนนี้ให้ ให้ลูกค้าคนเนีืยที่เป็นรอยเี่ยวต้องเป็นต้องเป็นเลเซอร์เลยอ่ะแต่ว่าเลเซอร์ก็ราคาค่อนข้างแพงเขาก็ตอนนี้สู้ไม่ไหวแต่ว่าตอนนี้เริ่มให้เขาใช้ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วแต่มันเป็นแบบเยอะมากนะคะแต่ว่าถามว่าช่วยได้ไหมตอนนี้เขากาลังทาอยู่เดี๋ยวมาติดตามผลแล้วก็เดี๋ยวมาไลฟ์สดบอกอีกทีหนึง่งแต่ที่สําคัญหายแน่ๆน,นะใช้แต่ครั้งแรกหายแน่คือกลิ่นเตาใช่หายจริง นี้นเต่าคือแบบชอบไม่อายเออหญิงจะบอกว่าคนที่มีรู้จักหนังไก่ไหมคะหลายหลายคนสาวสาวชอบถอนชอบใช้แหนบนะดึงขนน่ะหนึ่งในนั้นก็คือเราใชหญิงจะบอกว่าหญิงเป็นคนหนึ่งที่ชอบใช้แหนบเพราะบางคนไม่ชอบโกนไงชอบใช้แหนบแล้วดึงเอามันดีมันมันมากเลยดึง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 สุดท้ายค่ะ หนังไก่ค่ะเป็นตุ่มเป็นตุ่มบริเวณรักแล้วยาด้วยนะยังไงเราเป็นขนคุดขนคุดอ่ะขนคุดเป็นเมดเป็นตุ่มมาอันนี้คือหน้าตาสวยนะแต่ว่าสมัยอ่ไม่ใช่สมัยก่อนสิเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเรายังไม่เคยรู้จักคัวมาก่อนแต่ว่าตอนนี้เราเพิ่งจะใช้ได้เกือบอาทิตย์แล้วนะบอกเลยว่ามันดีมากเฮ้ยมันมันเริ เริ่มขาวแต่กลิ่นเนี่ยหายไปแบบไม่มียีิบสี่ชั่วโมงเอาอยู่ปัวจริงๆไม่ได้มาอวยหรือว่าไม่ได้อะไรเขานะแต่เกิดจากการที่เราอ่ะใช้เองเนี่ยหลอดที่เราใช้อยู่เนี่ยหลอดเราใช้อยู่ค่ะไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหมเดี๋ยววันนี้นะเนี่ยหญิงกําลังจะบีบออกมาว่าเขาใช้ยังไงอะถอดทาเลยค่ะถอดทาเลยจ้าบอกว่าถอดสังนก็ได้จ้ะ ผิวเขาขาวอยู่แล้วนะดูหน้าเนี่ยแต่ว่าหนังไก่อะแบบไม่ได้นะใช่ยังหอมอยู่ยังไม่ได้ทาลอออนนะยังไม่ได้ทาอุ้ยชัวร์จู่อบอกว่าแค่นี้ค่ะจเลยค่ะทาทุกวันทุกวันทาเช้าทาก่อนนอนทาไปเลยนี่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 แล้วเนื้อครีมบางเบามาก ใช้ดีมากหญิงบอกเลย,เย,เยเไ,ได้รับแล้วหอมหอมเนี่ยค่ะแต่ว่าเริ่มดีขึ้นนะ,ะจริงๆวันแรกอ่ะหญิงใส่เสื้อก้ามาออกสีด่ะเรามีคนทักหญิงนะว่าเออทำไมมึงจกักรแลดําดาจังวะ,อะเออหน้านะหน,น,น้าเนียนหน้าไม่มีรูขุมขนหน้าสวยแต่ว่าเราก็มีครีมหน้าด้วยนะเร็วๆว,วนี้ใช่เนี่ยค่ะแห้งแล้วนะยิ่งมันหอมด้วยเนาะมันมีกลิ่นหอม แต่ยิงต้องบอกว่าไอครีมฟัวมันไม่ไม่ได้มีพวกสารเคมีหรือพวกแบบคาราเบนอะไรพวกเนี้ยค่เราใช้ได้เลยเข้าจากต่างประเทศค่ะคุณเวลาคุณใช้ไปแล้วเนี่ยมั่นใจได้เลยถ้าไม่ดีเราก็ไม่มาขายไม่ไม่เสียชื่อเสียงคนที่เขาผลิตแน่นอนนะคะแต่เวลาที่เราขายเนี่ยราคาย่อมเยาวะราคา390บาท390บาทใช้ได้เกือบ2เดือนนะจริงห้า ML อนะเอาตรงลืมลืมไปเลยว่าเคยใช้โคโลน คือรู้ไหมทำไมเราถึงเต่าดำเพราะเราใช้โคลนหรือโลออนนะคะทุกวันทําให้บริเวณรักแร้ของเราเนี่ยมันมีความคล้าความดําเพราะว่าโลออนมันก็มีสารที่ช่วยระงับกลิ่นก็จริงแต่มันก็ทําลายผิวของเราด้วยไม่ได้ถึงห้ชั่วโมงเลยนะสำหรับพี่นะแล้วแลที่สาคัญนะ ขนลักแลขึ้นมากบ่อยแล้วถอนอีกแล้วท่อนมานั่งถอนอีกก็มันก็เป็นหนังไก่อีกแล้วหยิงจะบอกว่าหยิงเป็นคนชอบถอนบ่อยแล้วคันนี้พอใช้ทีมตัวเนี้ไปหนังไก่อ่ะค่ะมันเริ่มยุบลงจริงผิวมันเริ่มเนียนเนี่ยเมื่อกี้ที่หยิงทายดูอ่ะแล้วมันไม่เหนียวเนอหนาด้วยนะเหงื่อออกก็เฉยๆค่ะปกติเลยไม่เหนียวเนอหนา ใครที่กําลังมองหาอยู่นะคือจริงๆเราไม่ต้องไม่ใช่ทาแค่นี้นะลคนอ้วนๆนะคอดำอะไรอย่างเงี้ยคอดำแล้วผิวดำเหมือนกันได้ใช้ได้ไหมไม่เพราะชอบผิวสีแทนเพราะเสวยอยู่แล้วอันนี้หยอกหยอกนะหยอกหยอกนะแต่ว่าคอดำอะไรอย่างเงี้ยทาทาได้เลยแล้วก็ที่สําคัญนะกลิ่นคุณจะหอมทาได้ทั้ง ากอนหลังอาบน้านะเช้าและเย็นสำหรับอุ้ยพี่อยากข่าวไวก่อนนอนคุณทาได้เลยแต่ว่าถ้าเป็นช่วงระหว่างเช้าเนาะตอนเช้าเนี่ยอาบน้ําคุณระงับกลิ่นกายร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีกลิ่นอันนี้คอนเฟิร์มนะคะกันเป็นคนหนึ่งที่ใชยจริงนะคะแล้วก็ไม่มานั่งมโน้ตว่าหุ้ยมันหอมมันข่าวจริงแต่ว่าไม่มีใครมันวมจักรแลด้วยเตัวใหญ่จริงแล้มันหอมจริงๆไม่เหลืองติดเสื้อเหมือนโคโลนจ้า ใครที่กำลังมองหาแล้วก็ไม่ต้องคิดเยอะค่ะเอาโลดนะคะีแจ๊ะเสือกแจ๊ะแจ๊ะน้องแจ๊ะพี่อยากจะฝากน้องแจ๊ะไว้ว่าน้องควรทาบริเวณคอของน้องมากๆเลยนะคะคอ้องนะคะน้องควรซื้อนะคะมีคนหนึ่งกระซิบบอกว่ามาเฟืองมาเฟืองมาเฟืองมีตุ่มที่ตูดใช่มึงบอกไปดิมึงบอกไปดิว่ามึงใช้กี่วันแล้วตุ่มนันน่ะมันตกสะเก็ด อ้อใช้ไปสามวันอุ่ดเนียนกิ๊บเติร์ดก็ทาได้ขาหนีบก็ทาได้นะใครที่ชอบใส่บีกินนี่นะแจ๊ควรทาซอกคอแจ๊ควรทาซอกคอนะมึงรู้เปล่าเนี่ยมึงได้ยินที่กูพูดไหมจริงเขาบอกว่าทาตูได้ใครใครเข้ามาดูแล้วกดไลค์กดแชร์ให้นะเป็นกำลังใจเพราะว่าวันนี้พี่หญิงโชว์ลักแกลให้ดูเหมือนเรา ถ้าไม่ใช่แฟนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่โชว์ให้คุณดูนะรู้ไหมทำไมกล้าโชว์เพราะว่ามันข่าวขึ้นมันใจเยนมันใจเออตัวตีเลยขลุอ้วนอีเราอ้วนกินหมท้เยอะกินหมท้าเยอะแต่ว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใครจะ เฟืองตอนนี้เฟืองอ้วนหน่อยนึงแต่ว่าตอนนี้เฟืองกําลังจะมีตัวช่วยที่ดีมากๆตอนนี้นะอุ้ยอยากจะบอกเลยอ่ะผลิตภัณฑ์น่าแบบแต่ว่าตัวนี้กำลังออกมาแล้วนะ V Slim หรือว่า V S ของเรานะคะช่วยใ,ให้เราลดน้ําหนักได้ดีมาก,มากบอกเลยว่าเลิศเลิศเลิศแต่ถ้าหากว่าเอาตัวแรกคนไทยจับจับต้องได้390บาท390 โอนส่งฟรีให้ด้วยนะคะเพราะว่ากำไรเนี่ยโปรโมชั่นนะช่วงนี้โปรโมชั่นนะใช้้กับสองืนกำไรให้กับลูกค้าใช้ดีบอกต่อปุ๊บปุ๊บปแล้วก็ทาตัวทีดำเขาบอกไม่รู้นะททีกีดำไม่รู้ว่าย่อมาจากอะไรนะปุ๊บปุ๊บสงสัยเอาใส่มือแล้วให้สามีตีตุด ร้อบาทนะคะสามเบาทเท่านั้นนะคะส่งฟรีนะคะส่งด่วนเลยส่งฟรีกองใหญ่แบบนี้สวยแล้วก็แบบว่าชายได้นานพกพาไปด้วยถ้าบางคนแบบไม่ได้กินเต่าแรงใช้นิดเดียวกนหญิงเมื่อกี้ได้บีบแบบหญิงบีบให้อยู่อีกนิดนึงนี่เนื้อเนื้อจะเป็นประมาณนี้เนื้อดิบแค่นี้นะคะโอเคดิบแค่นี้นี่จนนี่จนนี่จันนี่จั คือใช้แค่นี้ใช่เอาเมื่อกี้ทาข้างอ่ะเอาทาข้างนี้เอาโชว์อีกข้างนึงทาอีกข้างนึ่งดูสิเอาเจ๊โชว์ไปอ่ะโชว์ไปค่ะโชทาไปค่ะทาไปค่ะโชว์ค่ะโชว์กลิ่นมันหอมนะโอ๊ยกลิ่นหอมหอมไม่ได้บอกว่าโอ๊ยนี่่กินเนี่ยหอมมันหอมแต่อย่งไม่ได้ทาโลออนแล้วไงใช่มันใช้แทนโลออนไปเลยอ่ะตัวนี้จบตัวเดียวทาง่ายซึมแล้ว ใครก็มาที่หลังแล้วคะกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะอันนี้คือไลฟ์เฟซส่วนตัวเลยนะคะไม่ได้ไลฟ์เพจใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่ถ้าหาว่าใครที่อยากจะแบบเอาไปขายที่ต่างจังหวัดล่ะก็ทักเข้ามาทักเข้ามาบอกกันเอาไปขายได้ราคาย่อมเยาวค่ะจริงละครย้อมเยาวใครก็ใช้ได้ยังไงคนที่มีกลิ่นตัวเริ่มมา มามาให้เลยโอนมาเลยค่ะพี่ถ้าหากว่าจะเอากี่หลอดก็ทัก inbox เข้ามาได้เลยนะคะจ้าทุกคนทัก i n เข้ามาได้เลยนะะจ๊ะส่งพี่อยู่มาได้เลยส่งฟรีมาเลยจ้าเดี๋ยวกะได้ทิ้งเลขบัญชีเข้าไปให้เนาะแล้วก็เดี๋ยวให้ทุกคนทักิน b o x กันเลยเข้ามาได้เลยนะคะเพราะว่ายังไงตั้งแต่คนที่แบบไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่อะ13าปีก็มีแล้วเหอะกันเองอะมีโอ้ยสาวสาวอะที่แบบเพิ่งแบบเริ่มแตกเนื้อหนุ่มเนื้อสาวอะยังไงก็มีกิน แต่ว่าใช้ได้ทุกคนเน่ยไม่ต้องกลัวดําไม่ต้องลัวหุยหยุดใช้แล้วจะดำไหมคุณหยุดใช้จริงๆแล้วอ่ะเอาตรงนะ,ะถ้าใ้กลิ่นหายทาวัานกลิ่นคือกรรมพันธ์อืใช่แล้ว้วคนอ้วนนอนกลิ่นก็จะแรงถ้าเป็นกรรมพันธุ์แล้ววันเนี้ยเป็นกรรมพันธ์ที่มันมีอยู่แล้วอ่ะ,จะใจห,หายภายในหนึ่งหลอดอันเนี้ยเราเรา,เราลองไม่เค็มว่ามันหายนะใช่แต่ว่าใช้ต่อเนื่องยังไงทุกคนก็ต้องใช้โลออนคอนไม่ต้องสิ้นเปลืองอะไรใดทั้งสิ้นคุณทาตัวนี้ตัวเดียวจบเลยนะคะ แล้วมันวาวมากยังไงยังไงคุณแจยังไงคะส่งเลขบัญชีไปให้ทางทางอินบ็อกซ์นะคะคุณสุภกกจค่ะคุณคุณพี่คุณพี่ชนาสิทธิ์ใช่ไหมรับกี่หลอดเดี๋ยวพี่ทักอินบ็อกซ์ให้กันหน่อยนิดนึงนะคะว่าทักเข้ามาเลยนะคะมีโปรด้วยนะเอาบอกโปรก่อนคุณบอกโปรก่อนนื้อเท่าไหร่หนึ่งหลอดสามร้อยเก้าสิบบาทแต่ถ้าคุณพี่ซื้อสองหลอดค่ะจะอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นมีแฟนก็ใช้กับแฟนสามหลอดล่ะ สามหลอดจะอยู่ที่หนึ่งพันบาทใช่หนึ่งพันบาทยิ่งซื้อเยอะมันจะยิ่งคุ้มถ้าเรารู้ว่าเราเป็นคนที่มีกลิ่นตัวแรงหรือว่ามีปัญหาเหล่านี้ค่ะสวัสดีค่ะคุณพิทนารักษาเถอะรักษาซื้อไปใช้เถิดคือมันดีมันดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพิทนาสวัสดีค่ะคุณสาวสาวแสงเงินนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีสาวสาวแสงเงินนะคะ ตอนนี้ยังมีโปรโส่งฟรีอยู่นะคะไม่ได้ไม,ไ,ดไม่ได้เก็บบกเพิ่มเดยทั้งสิ้นเลยนะคะเพราะว่าอยากให้ลูกค้าหรือว่าหลายๆคนเนี่ยสวัสดีค่ะคุณสุภาพน์ <c oughs> สวัสดีคุณสุภาพนมาไม่ทันตอนที่เขาทากันใช่ไหมแ <c oughs> บบว่าไลฟ์แบบทาแบบทา,ทาชโชว์ไปเลยอะไรย่างเงี้ยทั้งสองข้างนะเออจะกินเต่อไม่มีจริงๆนะมันไม่ได้ <c oughs> แบบคุอมันคือปกติถ้าคนที่เขาไม่ได้ทาโลออนกลิ่นมันจะแบบ แรงมากๆเลยอะค่ะเออคิ้วคิ้วบานเท่ากับคือคิ้วคิวคิ้วคิวอีสานน่าคิ้วคิ้วเบนบอกเบนบอกคนอีสาน คิ้วคิวคืออะไรคะคิ้วคิวก็คือจังไดบุนี่มันมันมันกินเตามันแห้งอ่ะมันมันขมคออย่างเงี้ยมันมันคิวมันกินแล้วขมคออันนี้เขาคนเหนือนะคะคนเหนืออันนี้คนอีสานนะคะเนาะก็คนอุบลอันนี้คนอุดิตนะคนอุตรดิตนะอันนี้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยนะคะมันเป็นการไลฟ์ครั้งแรกของเรานะคะก็อยากให้ทุกคนติดตามเราไปเรื่อยๆเราจะมี ผลิตภัณฑ์ดีๆผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นผลิตภักต์ใหม่ๆสุขภาพความสวยความงามเรามีมาแนะนําให้ถ้าดีเราจะบอกว่าดีค่ะถ้าไม่ดีเราจะไม่เอามาขายนะคะ,อะบอกเลยราคาย่อมเยาเนาะราคามันย่อมเยาอยู่แล้วสามร้อยสามร้อยเก้สาสาิบส่งต่างประเทศได้ไหมส่งได้ค่ะใช่ถ้าของไม่ผ่านอะไรเลยจะส่งต่างประเทศใดๆทั้งสิ้นไม่ได้นะจ๊ะของส่งต่างไปอยู่ประเทศไหนแค่ ให้พี่ๆส่งที่อยู่มาอ่่าทียูมแล้วเราก็ส่งให้ทั้งเอกชนหรือว่ารัฐบาลเอ้ยทั้งไปรษณีย์นี่ว่ะแล้วก็ <c oughs> <c oughs> เอกชนขอโทษทนที่กระไรด้วยนะคะก็ส่งเราเราเราส่งแต่ว่าค่าแต่ส่งเนี้ยขึ้นอยู่กับน้ําหนักของของสินค้าว่าพี่ๆจะเอากันกี่กล่องอะไรเงี้ยแต่ว่าแนะนํานะสามกล่องขึ้นไปเพราะว่ามันทานได้ทั้งหัวเข่าดาเนาะแบบบางคนทานเยอะกว่าลักเล่อะไรอย่างเงี้ยก็ เออเหมือนเฟืองบอกว่าทาตูดอะไรเงี้ยมันก็ต้องใจเยอะกันนิดนึงนะคะแต่ลอยแตกลายคะได้นะใช่เลยแต่ลายแตกลายงาสามเชลวะลอยแตกใครตูดแตกอ่ะใครที่แบบเคยอ้วนแล้วผอมลงแล้วมีริ้วรอยเขาเรียกว่าลายดําลายดํามทาได้ทุกที่ที่ดําและเป็นรอยนะคะ อ่าถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะทดลองใช้นะคะบอกเลยว่าแบบไม่เปลืองไม่เปลืองแล้วก็เหมือนแบบราคาจับต้องย่อมเยาวนะคะถ้าใช้เหมือนที่หญิงบีบให้ดูเมื่อกี้นี้น่าจะเกือบ2เดือนเลยทีเดียว2เดือนกับ390บาทมันคุ้มคอดคุ้มเลยที่สําคัญนะกลิ่นตัวไม่มีมั่นใจได้เลยตลอดทั้งวันนะคะบางคนยิ่งแบบวิ่งเยอะๆเนี่ยมั่นใจเถอะว่ากลิ่นตัวออกกําลังกายอ่ะใครที่แบบออกกําลังกายต้องไปฟิตนงฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยแล้วใส่เสื้อกางไปไป ตอนนี้คุณต้องมั่นใจแล้วนะคะใช่เราใช้ดีแล้วเลยบอกต่อนะคะถ้าใครที่สนใจหรือว่าเห็นไลน์นี้นะคะก็กดอินบ็อกซ์เข้ามาเลยว่ารับแบบไหนส่งฟรีนะคะสวัสดีค่ะคุณลีน่าสวัสดีะะทุกคนที่เข้ามาชมไลฟ์ของเรานะคะ,ะ,คะ Excuse me I can send to your home <laughs> คนละแบบของหลอดแบ่งกันไว้ เราเราไม่ซีนะตอนนี้นะแต่ว่าถ้าลูกค้ายอยากจะทดลองอยากแนะนําจากใจจริงๆเลยเพราะว่าเราสองคนเป็นคนที่อาจจะมีกลกิ่นแหละแต่ไม่ได้กลิ่นแรงเดินไปแล้วเหม็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราจะรู้อยู่แก่ใจของตัวเองนะคะถ้าผู้หญิงเรารู้อยู่แก่ใจว่าคุยมีกลิ่นนิดหน่อยเราไม่มั่นใจในการใส่เสื้อผ้าหรือแบบใส่แล้วเสื้อผ้าแบบมันมัน,มน,มนเป็นคโครลที่ติดกันามามันก็จะ<ม>เหลือหล่อยใช่คุณเปลืองแน <ๆ S 2> ่น,นะนอนเออ,อนี้คือเรื่องจริงนะเกขึ้นอย่าว่าสี่นะ แต่ว่าอันนี้แนะนำนะคะอยากให้ใช้คุ้มราคาสุดๆนะคะเนาะไอ้เพื่อนมึงกูสั่งได้เลยนะสิติพงศ์คุณสิติพงศ์สั่งได้เลยส่งไปถึงบนเลยอินบ็อกมาเลยอินบล็อกมาเลยค่ะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะสินค้าตัวนี้ค่ะชื่อว่าปุวะนะคะช่วยลดหนังไก่กินเต่าได้ดีบอกเลยว่า กลิ่นของเรานะคะอยู่ได้24ชั่วโมงคุมอยู่นะคะตลอดทั้งวันอยู่เอาอยู่จ้าเอาอยู่ค่ะถ้าบางคนแบบเมาแล้วมนแบบไม่อาบน้ำล่ะก็ยังอยู่นะคะยังอยู่กลิ่นยังแบบระงับกลิ่นได้นานมาก24ชั่วโมงเลยกลิ่นเต่ากลิ่นตัวตูดดำอะไรดิดำลักแร้ดำคอดำนะคะจัดเด้ใจดำกูก็จะทานไม่ได้นะคะบางคนลูกค้าถามเขาเมาว่าทาได้ทุกทีที่ดำทาตรงใจได้ไหมคะ ใจดำอะค่ะอันนี้ทาไม่ได้นะคะเราไม่สามารถล้อเข้าไปทาได้นะคะใจดํานี่มันเราแต่คนนะแต่พวกเราใจไม่ดำนะมีลูกค้าบอกว่าพี่คัดหน้าพี่ดําพี่ทาได้ไหมคะอันนี้ไม่ได้แนะนําไม่ทาหน้านะคะทาทาปากได้แล้วปากดำก็ทาไม่ได้แล้วลูกค้าบอกว่าเอ้าแล้วพี่เป็นฝ้าแล้วทาหน้าได้ไหมหน้าพี่ดาไม่ได้ไม่แนะนานะคะขอขอเต่าเยเดียวอเต่าดํามดเขี่ยมประมาณนี้พอไม่ช่วยเรื่องหนังไก่ประมาณนี้นะคะเนาะถ้าใครที่สนใจนะคะอยากจะ ซื้อไปฝากแฟนหรือไปฝากใครอะไรเงี้ยเป็นของขวัญที่เยม,มากเลยนะคะ<อ>เราเราให้เขาอ่ะเรา จริงหรไม่กล้าบอกก็ได้อะให้แบบอุ้ยนี่เห็นมันโฆษณาแต่แต่ถ้าหากว่าพี่ๆอยากจะทดลองใช้เองเนี่ยก็แนะนํานะคะรับเพื่อนๆที่อยู่ใน Facebook ของกันรน่จะประมาณ2,000คนก็สามารถที่จะส่งให้ทุกบ้านเนี่ยตอนนี้คนเข้ามาดูเราอยู่ที่1 2 8 0 0กว่าคนแล้วนะคะขอบคุณกันเข้ามาดูพวกเราค่ะ เราไปซื้อกระดิ่งแล้วก่อนไปซื้อกระดิ่ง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 เอาเครื่องกระดิ่งไม่ได้กระดิ่งอะไรวะเดี๋ยวเดีวันหลังจะไปซื้อกระดิ่งมานะคะคือแล้วเต็งต็งงเต็งนะครเพราะว่าเราเป็นแม่ค้ามือใหม่ถามว่าเราขายออนไลน์มานานแล้วแหละแต่ว่าเราขายในอินเทอร์เน็ตแบบไม่ได้ออนไม่ได้เหมือนแบบไลฟ์สดแบบนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเราไม่สามารถไลฟ์สดได้แบบนี้ไงอืยต้องทำอะไรเดียวก่อ แต่ว่าปัจจุบันนี้นะคะแคนดาลล่าเลียวนะแวกกรุ๊ปที่นี่นะคะเปิดโอกาสให้กับเราไลฟ์สดขายได้ทุกทุกตัวเลยใช่ค่ะคุณคุณไอหยังว่าอืมอ่านว่าเอ่อสวัสดีทุกทุกคนเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะกดหัวใจด้วยนะะใช่ีนพี่ลีนาอยู่ตรงนี้น่าจะอยู่ในในแหละแล้วก็อ่อสำหรับคนที่เข้ามาใหม่หรือว่า อันเนี้ยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในหนึ่งหมื่นคนที่เหลืออยู่นะตรงนี้ด้วยแต่ว่าถ้าเข้ามาดูได้ไหมไม่ซื้อได้ไหมได้แล้วก็มีสาวๆสวยๆอย่างเงี้ยค่ะเพื่อแบบว่าเป็นกระชุ่มกระเชยให้กับหนุ่มๆหรือว่าสาวๆนะคะเนาะเรามาเราขายสินค้านะคะไลฟ์สดเพื่อขายของนะคะไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์สดเพื่อชักชวนใครใดๆทั้งสิ้นนะคะเราไลฟ์สดเพื่อขายของขายของได้เราก็ได้ตัง นะคะก็ช่วยช่วยเหลือกันนะคะประมาณนี้นะคะจะลืมนะใครที่ทักอินบ็อกเข้ามานะคะก็ในส่วนของตรงเนี้ยฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรเอาไว้นะคะก็เดี๋ยวกได้จะส่งสินค้าให้ว่ารับกันกี่หลอดอะไรยังไงบ้าง ตอนนี้อยู่ในสต็อกข้างหลังก็น่าจะเกือบประมาณ2,000หลอดก็ครบกันพอดีนะคะที่เราจะส่งให้ในวันนี้เนาะ2,000หลอดเนี่ยแบบขนาดทดลองน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะคะเนาะกะ็เดี๋ยวส่งให้บ้านละ1หลอด2หลอดปร,ประมาณนี้น่าจะพอสำหรับคนที่20,000คนกำลังอยู่ตรงนี้20,000นคนที่ดูเราอยู่นะคะก็ส่ง2,000หลอดอันนี้ถ้าหมดเราก็เดี๋ยวสั่งมาให้กับพี่ๆใหม่แล้วก็บอกเลยว่ารีออเดอร์แน่นอน100%เเพราะว่ายังไง ขาวหอมมั่นใจแน่โอเคก็ฝากไว้ค่ะครีมปัวนะคะก็จริงๆแล้วครีมเนี่ยค่ะเป็นครีมของพี่ส้มเชงสามชานะคะก็สามารถไปดูรีวิวของพี่ส้มเชงด้วยก็ได้นะคะก็ตรงเนี้ยค่ะเราเป็นตัวแทนจาหน่ายอยู่นะคะถ้าใครสนใจก็อินบ็อกเข้ามาหาได้ทั้งพี่แก่น้อยนะคะทั้งหญิงนะคะหรือใครที่เขาขายครีมปัวอยู่นะคะ ฝากไว้ราคาเดียวค่ะไม่ไม่ไม่มีนะว่าพี่ขอร้อยห้าสิบได้ไหมไอ้เนยร้อยห้าสิบไม่มีนะคะก็เราเราขายเป็นราคามาตรฐานนะคะเนาะก็เรามีเลทราคาเดียวกันทุกทุกคนเลยนะคะสําหรับราคาของตัวแทนจาหน่ายเนาะนะคะแต่ถ้าส่งต่างประเทศลราคานี้ไหมจริงจรแล้วค่ะส่งต่างประเทศจะมีอีกเลทราคาที่เขาอยู่ในของประเทศนั้นๆอยู่แล้วนะคะเนาะตอนนี้น่าจะมีเกาหลี ที่มีสต็อกอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วนะคะก็จะมีตัวแทนจำหน่ายในเกาหลีนะคะสำหรับคนที่อยู่ในเกาหลีอุ้ยคนที่อยู่ในเกาหลีมาอีกแล้ว2,000คน้นว้าวใช่ใช่ใช่คือมันเลิศมากนะคะก,ก็ฝากฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเราปัวตัวน,นี้เริ่มต้นกอนปัวปัวปัวแต่ถ้ามีตัวไหนเร็วๆนี้วันไหนดีเราจะมา,าไลฟ์สด,ดของ ลดน้ำหนักให้เพราะเป็นตัวนี้อยากแบบบอกเลยว่าแบบมันเลศอ่ะคือใครที่แบบกินลดน้ำหนักอยู่แต่ต้องกินหลายตัวกินหนึ่งสองสามสี่ห้าเพื่อให้มันแบบผอมสมมติต้องกินตัวนี้ด้วยควบคู่กับตัวนี้ด้วยบางทีก็ลืมอะไรแบบนี้บางทีลืมกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าคุณได้เจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะจะบอกเลยว่าตัวเดียวเอาอยู่คือตัวเดียวครบทุกสิบตัวที่คุณกินเลยแต่คุณกินแค่ตัวเดียวลดจริง คอนเฟิร์มให้แล้วเดี๋ยวมาดูกัน <Okay. S 1> บอกเลยว่าเดี๋ยวผลิตภัณฑ์เดี๋ยวออนเวย์อยู่นะคะจะเป็นซองน่ารักน่ารักก็เดี๋ยวเรามาไลฟ์สดแจกให้ชิมด้วยนะเนาะใครอยาก,กถ้าหากว่า<ๆ>ใครที่ออท้ายไลฟ์นี้นะคะใครที่อยากจะชิมนะคะอุ้ยพี่อยากจะชิมเป็นรสชาติแบบไหนหรือว่าพี่อยากจะชิมอะไรก็แล้วแต่ค่ะเดี๋ยวจะส่งให้ชิมด้วยเดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นนะคะสําหรับฝากไว้นะ2 อสองแชร์หน้าเฟซตัวเองแล้วก็2แชร์ลงกลุ่มเนี่ยเดี๋ยวก็ได้จะมีให้เทสให้ชิมนะคะทุกๆคนถ้าใครที่เข้ามาไวนะคะเนาะก็จะแจกเลยนะลองฝากไว้นะวะันไหนวันไหนหรอวันไหน็นวัน,นอังคารนะไหมรังคารของน่าจะมานะคะเดี๋ยววันอังคารเดี๋ยวเรามา เจอกันนะคะถ้าหาว่าใครที่อยากจะชิมนะคะแล้วอยู่ต่างประเทศส่งไหมก็ส่งนะส่งเป็นกล่องแล้วก็เดี๋ยวแถมวันนี้ให้ชิมด้วยโอนมาก็ส่งค่ะใช่โอนมาก็ส่งนะคะก็ <c oughs> โอนมาแล้วก็ส่ง <c oughs> เพราะว่าทาไมถึงต้องโอนก่อนคือคือจริงๆแล้วค่ะเราไม่ได้สต็อกไว้เยอะเพื่ออุ้ยปลายทางอย่างเดียวนะอะไรอย่างเงี้ยคือแม่ค้าเนี่ยก็ต้องเอาใช้ตังค์เนี่ยไปซื้อให้คุณอยู่ดีนะจา๊าโอเค ฝากกดติดตามสำหรับหน้าสสวยๆเราด้วยได้แคอชุดแบบนี้น่าจะได้เนาะแนีมีอะไรไหมคะก็ถ้ามีอะไรก็อินบอกเข้ามาสอบถามเราเพิ่มเติมได้นะคะอย่าลืมที่อยู่นะเดี๋ยวเรา้จะส่งของให้สำหรับสองพันบ้านน่าจะหมดแบบแบบเดียวก็น่าจะหาคนช่วยแพ็คแหละวันนี้แต่ว่าถ้าหากว่าบ้านไหนเนี่ยในหมื่นคนอ่หมื่นกว่าคนวันนี้ถ้าหากว่าบ้านไหนที่ไม่ได้ก็เดี๋ยวก่นน้อยก็ ทยอยจะส่งให้แล้วกันแล้วถ้าส่งช้าต้องขออภัยนะคะแต่ว่าอยู่ในกรุงเทพ1นถึงวันแต่ถ้าหากว่าอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะหนึ่งถึงประมาณ3วันอ,ะอ่ะแต่ว่าแฟนก็ส่งน่าจะไวนะคะก็ประมาณไม่เกิน2วัน3วันเล็ดๆไม,ไม่ไม่ไม่น่าจะเกินขนาดนี้โอเจรอช้ากัน<ค>นะคะอ่านี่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 น ปัวปังนี่เห็นไหมสองหลอดแล้วก็แพ็กส่งแบบนี้ปัวปังจา้าแล้วก็จะปิ๊นส่งแฟตให้แบบนี้นะจ้าสำหรับทุกบ้านส่งไวทันใจนะคะไม่มโนว่าในกล่องอุ้ยมีของหรือเปล่าไม่เบารนะคะไม่เบาเลยคะ่ะแล้วก็บอกเลยค่ะว่าถ้าใครที่อยากจะสั่งซื้อครีมรักแร้ดำนะคะปัวตัวนี้นะคะ่ะก็ฝากติดตามอินบอกเข้ามานลจ้า โอเคก็สำหรับ <inevitable> ว <flame speech> ันนี้ขอบพระคุณสำหรับ20,000คนที่กำลังรับชมอยู่นะคะสำหวันนี้สำหรับ